สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับพี่น้องดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับ นะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศนั่นก็เป็นเวลาประมาณตีสี่สิเข้าตีห้าช่วงเด็กๆนะครับวันนี้อากาศกำลังหนาว สิพาพี่น้องย่างรอเบิ่งหมอลำหลังเวทีว่าอากาศหนาวช่วงดึกๆเขาจะพากันเฮ็ดหยังกันพะนะสิพาพี่น้องไปรอเบิ่งหลังเวทีนะครับช่วงอากาศหนาวๆเขาเจ้านอนหรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีเล็กๆน้อยๆฝากช่องนี้นะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้นำแน่โอ้เสียงแหบเบาแข้งดนตรี ขอบพระคุณหลายๆครับ ครับบัดนี้นะครับสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิง นะครับ ว่าหมอลำเขาจะเฮ็ดอีหยังกัน ช่วงเด็กๆโอ้พระเอกหนูเพิ่นกำลังถ่ายรูป ไปยังไปยัง
ไปเงี้ยว
ฮะ
ไปไปเงี้ยวเข้ามา
ไปเยี่ยวใส่
มองหัน
ย่างเลาะไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ไปเงี้ยวเข้ามา
เฮ้ย
มากเล่น
ครับบรรยากาศนะครับ หลังเวทีอันนี้ น้องนั่งหางเครื่องกำลังนอน อากาศมันส่งหนาว เอา ว่ามันไม่ไงลุง
แล้วพออยู่จากเราไปไหน
แล้วไปโอ้ยไงลุงไม่ไงลุงเสียเปล่า
แม่แล้วเสียแล้วค่ะก็เริ่ม
หายแล้วไม่ไงลุงก็ได้พี่น้อง ครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับพี่น้อง ผ้าเลาะเบิงหมอลำ ช่วงเด็กๆว่าหมอลำเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน ย่างแง่งเบิงเทียละตินละติน อย่าเบิงอย่าเบิง จ้าเอโอ้ย อันนี้นางเอกก้อยพี่น้อง ว่ามันนอนหลับ ฮะ
เนยล่าเราไม่ผิด
มันมันก็หัวกะตีสี่บ่ทันตีสี่ทำ
เนยล่าไปน่ะ
บ่ทันเตยเด้
เอาก็เห็นพ่อก็พอ
แม่นบ่ เอาพ่อใหญ่หลอดคอแล้วบ่ ไม่สิบ่แม่นอยู่บ่ฮะนี่ กับพาพี่น้องย่างซองเบิ่งหมอลำ อันนี้เต้นผู้ใดเนี่ย
เป็นพระเอกโล
พระเอกนุบ่ พระเอกนุไปใส่
มาอย่างเดิม
โอ้ย
อ้าวพี่เวียน
พ่อกันอยู่วังนึงหัน
ผู้ไอ้คอร์ดอ่ะ
มาเบิ่งมาแย่งไปสละ โอ้พระเอกสร้างขึ้นสากโอ้นี่คุณแม่แพ้ว่าพี่น้อง บรรยากาศเด็กๆครับย่างรอเบิ่งหมอลำพี่น้อง อากาศช่วงหนาว อาบัดนี้มาซ่องเบิ่งเต้นนี่พี่น้อง อ้าวอันนี้นางเอกน้อยพี่น้องคุณแม่น้อย
รอเต้นนั่นเต้นนี่อยู่นี่ล่ะ
ทำคลิปเนาะ
เออ
มาสิหนาวกว่าหมู่แท้
หนาวตัว ว่าหนาวใครดอก
อันนี้ดิ อันนี้อันนี้คุณแม่ดาพี่น้อง <laughs> มาสิหนาวแท้
ผู้ใดว่าหนาวนี่นี่
คุณแม่รัตดานางเอกรัตดากาฬสินธุ์พี่น้องอันห่มผ้าอยู่นี่ได้เล่ากันได หนาวหนาว อันนี้มีหอดเครื่องทำน้ำอุ่นโดยเฉพาะ
หนาวเว้ย
ครับนางเอกหน่อยนะครับพาพี่น้องย่างซ่องเมืองเต้น อ่าหมอลำ ว่าช่วงเด็กๆเขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง
เดินมานอนตัวส่วนเดินคนมีเบียก
อีหยังมัน
เรียกเราเรื่องเรา
มันเป็นจังได๋คือได้เสียบไฟฟ้าเนี่ย
เอามันก็เสียไฟฟ้าได้ล่ะ
มันใส่น้ำอยู่บ่
ใส่ตัวเนาะหาเรา
อุ้ยมันต้ม
ว่าใส่
มันต้มกาแฟได้บ่เนี่ย
ยากระติดตัว
มันก็เคยเห็นโอ้ยมาสิหนาวแท้มันเป็นตา
หนาวตัว จะหนาวไหมมันหนาวนี่นะเนี่ย
<laughs> โอ้ย โคตรไป แต่ข่อยยังบ่เป็นหยังอยู่
เออนั่นแหละคนเราคนมาหนาวแล้วคนนี้หนาวไหม
วุยวุยมะนาวคักแท้นี่
ไป
หมอบลงจะติดพื้นแล้วไหม
ไปตัดจากเข้าไป
ครับยางมาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ อ่านางเอกน้อยวนิดาเรากำลังหนาวอยู่ใกล้สิเตยล่าแล้วพี่น้องตีหาแล้วนะครับทางนี้แม่น นางเอกระดากาฬสินธุ์ เยี่ยมเยี่ยนบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ อ้าวสิพามาเบิ่งเต้นไหมบ่นี่ อ้าวทางนี้แม่นอ่า นางเอกโบรัตวันพี่น้องว่าแม่นนอนหลับ
เพิ่งตื่นค่ะ
บ่เฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดหยังน่ะ
คุยโทรศัพท์ค่ะ
เอาอีกแล้ว โอ้ยนางเอกโบพี่น้องอุ่นบ่ได้นี่
คุณ ตอนนี้มาก็เลย
โอ้ก็เป็นตาอุ่นอยู่ดอกคันฮ้อนมากเป็นตาอยู่เด้
อ่ะก่อนมากก็เป็นอายุอยู่ค่ะ
ฮ้อนมากกับบ่ล้อมครับนางเอกโบพี่น้องพาพี่น้องย่างเยี่ยมยามทำข่าวหมอลำ ตอนนี้เป็นเวลา สิตีห้าแล้วพี่น้องตีสี่ นะครับ เป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับ ทางหมอลำก็พากันนอนหางเครื่องนอน บรรยากาศใต้เวทีครับพี่น้อง อากาศมันส่งหนาวครับ เบิดฉากแล้วก็พากันนอนพี่น้องรับจริงอีกเลย ห้องไผ่ห้องมันพี่น้องนะครับ อันนี้คือซีเมนต์ออมแอมอาราเดเวอร์ นอนหลับ พักกันนอนหลับเบิดพี่น้องอันนี้แม่นผู้ใดนี่ อ้าวนางเอกทัดอ้าวพระเอกตัวนี้ นอนกับมี่เนาะ สิเตยล่าแล้วจะพาพักกันนอน อันนี้นางเอกทัดพี่น้องโอ้ยหัวข่อยรุดละ
ค่ะ
ครับบรรยากาศนะครับช่วงดึกๆพาพี่พาน้องมา
หนาว
ไอ้นางนางเอกยังก่อนรายงานตัวก่อนนี่
สวัสดีค่ะทัดดาวทัศนันค่ะ
นางเอก ทัดทัดดาวศาสนันเอ่ออายุจักปีแล้วนี่
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ปี
ค่ะ
ไม่
ละเป็นแรงใจ
ครับนางเอกทัดพี่น้องเอาให้รับพักผ่อนฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ศิลปินภูไท
กับพาพี่พาน้องย่างเบิงบรรยากาศ
หลานตอนเสนอต่อ
นะครับ เล็กๆน้อยๆด้านหลังเวที
คุ้มอยู่ที่คุณพ่อ
ของทีมงานครับ
คุ้มอยู่ที่คุณแม่
อันนี้ทางหนึ่งกับแม่น
หมอลำนี่เพิ่นสาวเชิญสุม
ผู้นอนก็มีพี่น้องผู้นอนหลับก็มี
เจ้า ทัศนา
ผู้นั่งอยู่ก็มี นางเอกอ๋อพี่น้อง
ละฝากพ่อลุงแม่ป้า
เอาเอาอากาศหนาว
จะป้าปล่อยคอยลงมา เป็นนายทุนทางใจ ต่อไป โอ้ยอย่าไล่ลา
นี่นัดกันไปเล่นไหมวะนี่
ลายลาเลี้ยงสา
ฮะ ไปกินเบียร์
ผลงานดังต่างๆลำมีงานใดไปว่า
ไปกินไรมันสิเมาเลย วันนัดกันไปเล่นไหม ว่ามันได้ไหมได้ไรแล้ว
มา ลวง ดอกบัว
อยากนอนนอนกับลำนอนนอนกับไปได้ขั้นลังคนก็ได้ ครับบรรยากาศนะครับด้านหลังเวทีช่วง
เรามีทั่วแดน
ค่อนสิแกล้งพี่น้อง
แฟนต่างคุณ
พากันนอนหลับเมื่อสุคน
บอกเคยปล่อยให้เหงาใจ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
ศิลปิน ผู้ ไทยจังไง
ครับบรรยากาศนะครับหลังเวทีครับพี่น้องช่วงสีแก้ง นะครับ อากาศหนาวครับพี่น้องมื้อนี้เรียนอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ ครับเอาบรรยากาศนะครับขอลอกเคแลมาฝากพี่ฝากน้องนะครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ครับพามาเยี่ยมยามถามเขาพอยี่อ้าวออกมาพอดีกำลังว่าสิไปหา
อยู่ในหลวงพบ
อ้าว
บ้าน
สิออกสากอยู่
มี สีทามีคนศาสาราสี
น่าจะได้ออก
พอยี่หรอคือเคาะปอกๆแปลกๆเราจะได้คือเคาะให้เขาตื่นตัวไว้บ่
เตือนสติไว้
อะไร
เตือนทุกไว้แล้วนะนั่นนี่แกล้งบ่ทัน
เอาทั้งสี่คน
ครับพอยี่เสิร์ชนะครับ
ปูฤาษี
ปัจจิแกงมารับบทเป็นจ่าเลี้ยงหมู
บ่คิดไม่หวังเข้าทั้ง
นะครับพระ
ได้แล้ว
พระพี่พระน้องมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เรียนอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องงานงิ้ว นะครับจังหวัดขอนแก่น
หนาวพี่น้องหนาวหนาว
พ่อกับแม่
อากาศส่งหนาวครับไปย่างไปซ่องผู้นั้นผู้นี้รับเบิด <laughs> ไม่บ่ได้ตื่นจากคน
หลับตัว
พักผ่อนเนาะ
เพวิ่ง
พักผ่อนพักผ่อน
มันมันลุกว่าท่านมันลุกยาก
ตุกประท่านเนาะ
สมาธิบ่ได้
เออ
สติบ่ได้ต้อง stand up ไว้ตลอด
ก็คือปูฤาษี
standby ก่อน
คือได้อยู่สูงเถอะ
ต้องยกระดับเจ้าของจังหน่อย
<laughs> ระดับโพตกมามันยากเลย
พื้นที่มันมีก็เลย
บรรยากาศช่วงดึกๆนะครับบัดสีแก้งพี่น้องบัดสีแก้ง พาพี่พาน้องย่างเบิ่งเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางหันพี่น้องหลวงตากำลังสิออกแล้ว
ปูครับปู ปูครับปู
บรรยากาศช่วงสีแก้งครับพี่น้อง
ปู
จ้าโอ้ย
อากาศหนาวๆนะครับ มื้อนี้เล่นอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับจังหวัดขอนแก่น นะครับเป็นงานงิ้วนะครับงานมื้อสุดท้ายของข้าเจ้า นะครับพี่น้องกา บอบบางแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศอากาศมันช่วงหนาว นะครับข้าเจ้าก็ทนหนาวบ่ได้หนาวอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้
ก็ไหวโลดปูบ่ยิงดอก
โอ้ยมันเป็นจังสัตว์ครับปู
จังไง
หนาวหนาวจังเสียน่ะล่ะพวกหลานสิถามว่าปูมาจากทางไหนครับ
ปูมาจากรีสอร์ท
ปูไปอาบน้ำบอกปู
รีสอร์ท เจ้าของรีสอร์ทเพิ่นนิมนต์ปูไปเจิม ก็เลยไปหาเพิ่น
ไปอาบน้ำมนต์
บ่ ปูถือศีลว่า
ปูครับ
อืม
ผู้หลานทั้งสี่คนมีแนวสิถามจะได้ครับปู
จะสิมาถามยังดอกสัวข้าวสองร้อยข้างขึ้นสี่ร้อยนั่นน่ะ
ครับบรรยากาศเล็กน้อยนะครับว่าพี่พ่อ
โอ้ย เขาเนี่ย
ว่าจะไปคุยกับ น้องๆหางเครื่องเขาผันรับเบิดไปกัน
พวกหลานทั้งสี่คนสงสัยว่าพ่อ
ตอนนี้ว่าท่านตีห้าบ่ได้พี่น้องตีสี่ อ่าสี่สิบนะครับนาที นะครับพ่อพี่พ่อน้องนะครับเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ
มันหนาว
ต่างคนต่างลี่ของไฟของมัน
ขั้นอย่าโหอีหลี
ทั้งนี้แม่น พระเอกต้าพี่น้อง ก็คือเห็นแนวบังดีเถอะ หนาวเออพระเอกต้าวัชรากรพี่น้องอยู่ผู้เดียว
ผู้
เดียวครับ
โอ้ ผู้เดียว
ต่
างคนต่างลี่หนาวยังไปหาพระเอกเขานอนเบิดทุกคนไหม
ตีสี่นะครับ
ตีตีสี่เท่าไหร่แล้ว
ตีสี่เอ่ออีกสองนาทีตี
จากนั้นลูก
ใกล้สิแกล้งแล้วใกล้สิแกล้งแล้วครับครับบรรยากาศนะครับ
พวกเจ้ากลับมาอาศัยอยู่น้ำย่ายยาจำสวน ย่ายยาจำสวน
นะครับหนาวคักหนาวเน่ นะครับ
เอาเอามา
ย่างซองเต็นเตละเต็นซองเต็นอันนี้ก็ปิดไฟนอน โอ้ อันนี้พระเอกเว้นพี่น้อง เออเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ กินข้าวเนาะ เอออุ่นบ่นี่ไหนนี่ คือเก่าเลยติ ใครแน่ใครแน่พระเอกเว้นพี่น้องเรากำลังกินข้าวกินน้ำ ย่างไปซ่องผู้ใดก็นอนเบิดท่านี่ นะครับพระเอกเบนพี่น้อง ช่วงใกล้สิแกล้งครับพาพี่น้องย่างรอเบิงนักแสดงศิลปินผู้ไทยนะครับว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันตอนนี้พระเอกเบนเรากำลังกินข้าว
ลงช่อง YouTube บ่
YouTube YouTube เทปเทป เทป ครับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเอ้าปล่อยให้เรากินข้าวซะก่อน
บ๊ายบายครับ
<laughs> อ่ะรบกวนหมอลำเท่านี้ล่ะให้เขาเจ้านอน <laughs> พักผ่อนหย่อนอารมณ์ บรรยากาศเล็กน้อยครับพาพี่พ่อน้องย่างเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวไปเยี่ยมเยียนแม่ครัวซะก่อน พาพี่พาน้องมาหาแม่ครัวก็บ่ได้มาพ้อแม่ครัวโดนแล้ว อ้าวหวัดดีครับแม่สง่า
สวัสดีค่ะ
เอ้ยบ่ได้พ่อหน้าพ่อตา บ่ได้เอาคลิปลงโดนแล้ว เฮ็ดอีหยังมื้อนี้เฮ็ดอีหยังเมนูหยังมื้อนี้
แกงเผ็ด
ฮะ
แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือ
โอ้ สุกไว้นี่
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่
กินได้แล้วค่ะ เพราะว่าเจ้าเจ้ามาหามขึ้นโต๊ะเธอรถให้แม่ซอยแม่เด้อ
หามถึงรถ
จะรอจะหาม
เอ้ยมันสุกซะก่อน
แล้ว
ครับแม่งาครับพี่น้องแม่งา นะครับแม่งา ทั้งลองค่ำผลละ เจ้าเก่าเวลาเดิมนะครับบ่ค่อยได้มาถ่ายเล่ามื้อนี้เป็นคลิปแรก สำหรับปีนี้ พาเรามาอากาศหนาวครับพี่น้องนะครับเรียนอยู่ที่หนองสองห้อง งานงิ้วนะครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับงานมื้อนี้เป็นงานสุดท้ายก็เลยพาพี่พ่อน้องมาเยี่ยมยามถามข่าวแม่ครัว นี่เห็นครัวว่าพี่น้องนี่เราก็เก็บแล้วละมันสิแกล้งแล้วเฮ็ดกับเขาไว้ให้เด็กน้อยกินเช้า
อันนี้ของกันทั่วไปอันนั้นของคนบ่อยเฮ็ดอีกหม้อนึง เดี๋ยวอันเดียวกันนั่นละแต่ว่า
เอาเอา อันเดียวกันที่
เออแต่ว่าอันล้วนบ่ทันได้ใส่เกียบักเขือ
โอ้บ่ทันเป็นจังซี่
แดนอันนี้อันเดียวกันนั่นละแต่ว่าเฮ็ดสองหม้อ
อันเดียวกันที่
เออแต่เฮ็ดสองหม้ออันนึงมันสิล้วน
เออ เข้ากันหนึ่งแล้วเรียบร้อย
แล้วหุงแล้ว
หุงแล้วข้าวเจ้า
เรียบร้อย ตั้งรถบาท
อืมแม่ครัวครับพี่น้องแม่ครัว พามาเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศช่วงสีแก้ง อันนั้นก็แม่ครัวบ่ทั้งนั้นก็ได้ แม่ครัวคนละวัง <laughs> คุณแม่นะครับ
ข้าวมันไก่ข้าวขาว
เขาเขามันไก่เขาขาหมูนะครับมาขายให้หมอลำโดยเฉพาะพี่น้อง มักซื้อก็ได้มักฟรีก็มี นะครับ
จ้า มักมีบ่แค่จะบาท
คันมักฟรีก็มาหายายงา <laughs> คันมีเงินก็มาทักพี่ <laughs> สองอย่างสามอย่าง ครับพาพี่น้องย่างบนบรรยากาศได้เล็กน้อยครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่พาไปรอเบิ่งหมอลำ อากาศหนาวก็จะพากันนอนเบิด ก็เลยบ่ได้เบิ่ง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ขึ้นฮอดขึ้นถึงแม่ครัวครับพี่น้องก็เลยพามาหายายงา นะครับไม่งี้เกียรติบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าเดี๋ยวพี่นี่
เหลือเท่าเดียวปีนี้เหลือยายงาผู้เดียว
หนาวจะมาเอาซอยแม่เด้อ
แกงแกงกะทิเอ็นบ่นี่
เออมันกะทิมันซื้อมันมันซื้อพริกแกงมาผิด ตาไปกินแบบแกงแก้หวานบาดนอกพริก
เอามาพิษก็เลยได้เมนูนี่เลย
เออมันเปลี่ยนไปแล้วว่าว่ามันสวยแล้ว
เออ ครับแม่ครัวประจำทีมงาน อากาศช่วงหนาวครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิง
เย็บตัวแล้วล่ะ
มันสิแกล้งแล้วเนาะ อีกจักนาทีตีห้าแล้วถามพระเอกตาเบิง ครับเล็กๆน้อยๆครับพาพี่พาน้องย่างเบิงบรรยากาศนะครับทั่วไป ให้พี่ให้น้องเบิง